สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มีนะครับรถตัก KOMATSU WA 80นะครับรุ่น 3นะคันนี้นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ขนาดตักก็ประมาณ 1 คิวนะครับ สวยๆนะครับคันนี้ สเปคก็เป็นยางตันนะครับ ขนาดนี้กำลังเหมาะกับพวกร้านวัสดุก่อสร้างอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่า ขนาดตักมัน กะง่ายนะครับ ได้ยางตันด้วยไม่ต้องกลัว เหล็กกลัวตะปูนะครับ ย่ำกันไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ เครื่องยนต์นะครับสวยนะครับข้างในภายในก็ดีนะครับเดิมๆเลย เครื่องยนต์4สูบนะครับของ KOMATSU นะครับตัวนี้ 4D 102นะครับ เป็น control เดียวนะครับอันนี้ คือลงคว่ำหงายนะครับ รถก็เป็น เกียร์มีแค่แบบเต่ากระต่ายนะครับ ก็ง่ายดีนะครับ ไม่ต้องมาใส่1 2เดินหน้าถอยหลังนะครับ มีใครที่กำลังมองหานะครับรถตักขนาดประมาณ1คิวนะครับคันนี้ก็แจ่มเลยนะครับผม มาลองขับลองเทสตัวจริงกันได้นะครับ ขอบคุณครับ